สวัสดีคุณผู้ชมฮะ อยู่ทุ่งนาหนองขามฮะ วันนี้ทำงานฮะ นิดนึง นะ นะ ผู้ใหญ่ใจสปอร์ต ตะแหวง ตะแหวง กรู ฮะ เป็น พวกไม้ฮะ
แก้มต้นไม้มิวสิกมัน ต้องรู้ครับดิ ที่คนติดตามมูล
แล้วเต้ดูตัด
แจ้งไอ้ แก
I'm so sorry.
ตัดต่อ
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า หน้าตาดูดี
ไอ้สัส เด้ นี่เขาเรียกหลุมนะฮะ ถ้าไม่เรียกหลุมจะเรียกหลุมฮะ ทำงานฮะ หลุม นิดนึงฮะ นี่คือเถ้าแก่ของเรานะครับ
เอาเอาพอใหญ่ไปหยังบ่
ลงโซเชียลแคมฮะ โซเชียลแซม
ตัวเสีย
วิถีชาวบ้านนะ
เอาตูด